รู้อะไรจากการที่เรามีความสัมพันธ์กับจีน
บทบาท
จีน
บทบาทสู่ยุทธศาสตร์
ครับ ครับถ้าพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ไทยจีน เราอาจจะ พูดถึงประมาณสักสองหรือสามระยะเป็นหลักกันแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นระยะตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เราก็ต้องเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราเองเอ่อมีความสัมพันธ์อย่างแนบแน่น แต่ในยุทธศาสตร์ทางด้านการ เชื่อมความคิดการเชื่อมนโยบายตอนนั้นยังไม่มี แต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากว่า แม้ว่าประเทศไทยเองจะอยู่ในจุดที่ ที่ดูเหมือนไม่ได้ใกล้ชิดกับทาง จีน แต่เรากลับไปเหมือนกันคือถูกตะวันตกค่อนข้างจะรังรังแก ความคิดอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดร่วมของยุทธศาสตร์ไทยจีนก็คือการพยายามที่จะ ไม่ให้ถูกตะวันตกรังแก จีนสามารถที่จะก้าว ขึ้นไปเป็น สมาชิก ถาวรของสหประชาชาติได้ ในขณะที่ประเทศไทยเอง ในตอนนั้นก็สามารถที่จะฟื้นจากการถูกผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศสที่จะจะจะเล่นงานเรา แต่ประเทศไทยโดยพระปรีชาสามารถกันแล้วกันนะครับ ก็สามารถทำให้ ประเทศไทยเราได้รับการยอมรับในด้านการต่างประเทศ เพราะยุทธศาสตร์ร่วมของไทยจีนในขณะนั้นเป็นเรื่องยุทธศาสตร์การการ ฟื้นฟู การถูกเอารัดเอาเปรียบจากตะวันตก นี่คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ จนมาถึงยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ถือว่าโดดเด่นขึ้นมาก โดดเด่นด้วยความสามารถเชื่อมเอา ระหว่างหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่แม้ว่าเราจะถูกตะวันตก เข้ามาควบคุม แต่เรามีความสัมพันธ์ในเชิงของเรียกว่าบุคคล ที่เราใช้ ผู้แทนของหลายๆ ตระกูล ขออนุญาตยกเลยนะครับ ว่าตระกูลพัฒโนไทยนั้นได้ช่วยทำให้เกิดความร่วมมือในยุทธศาสตร์ช่วงที่สาม หลังมีการปฏิสัมพันธ์ทางการทูต อย่างเป็นทางการ ปฏิสัมพันธ์นี้ทำให้หนึ่งจากเดิมที่มีเพียงแค่ประชาชน หรือสมาคมต่อ สมาคม กลายเป็นทำให้การต่างประเทศเกิดขึ้นในความแน่นแฟ้นในลักษณะของรัฐต่อรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ให้ความสำคัญขึ้นขึ้นมาก ด้วยเหตุเพราะว่า ทางสหรัฐหรือตะวันตกอาจจะ มองไทยเราในแง่ของเหมือนประเทศที่ ที่อยู่ในอาณัติแต่ว่า เราเองก็ก็ก็พยายามที่จะเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นอิสระสามารถเกิดขึ้นได้ทำให้เกิดยุทธศาสตร์ร่วมอันหนึ่งที่ผมใช้คำว่าเป็นยุทธศาสตร์ร่วมด้านความมั่นคง อันที่จริงแล้วโชคดีมาก ตัวผมเองก็คือเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ไปศึกษาในระดับด้านความมั่นคงของจีน โดยสมัยนั้นต้องยกเครดิตให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีในในตอนนั้นคือท่านท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเปิดความสัมพันธ์ทางด้าน เรียกว่าความร่วมมือ ทางด้าน กลาโหมนะครับไทยจีนนะครับก็จากนั้นมาก็พัฒนามาตั้งแต่ปี สามเก้าสี่ศูนย์ จนมาถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ร่วมของจีน ไทยจึงเป็นทั้งยุทธศาสตร์ทางการเมือง และยุทธศาสตร์ทางความร่วมมือแต่เราไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงเป็นพันธมิตรทางการทหารนะครับเป็นความร่วมมือที่เรา เชื่อว่าจะหนึ่งคือสร้างความทันสมัยให้แก่กองทัพสองสร้างความเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานนะของกองทัพแล้วอันที่สามก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าเป็นเป็นความร่วมมือ นอกเหนือการทหารไปสู่การช่วยเหลือทางทางด้านมนุษยธรรมซึ่งจีนและไทยมีรูปแบบคล้ายกันคือ กองทัพมีส่วนร่วมมากใน ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศจีนก็เหมือนกันไทยก็เหมือนกันครับนี่คือสิ่งร่วมกันอย่างมากจนมาถึงปัจจุบัน ครับ
มีโครงการแลกเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ตามภาพมาทำ
ถ้าโครงการแลกเปลี่ยนผมเอาโครงการแลกเปลี่ยนทางด้านการทหารและความมั่นคงเป็นหลักนะครับตั้งแต่แรกเลยเราได้รับความช่วยเหลือเรื่อง ยุทโธปกรณ์ซึ่งไม่มากมากมายนักนะครับในช่วงต้น ความร่วมมือเช่นรถเกราะ รถถังในส่วนหนึ่งของจีนแต่พอ ผ่านมาไม่นานครับเอาเอาเป็นว่าช่วงประมาณปี สี่สิบ นะครับเราก็เริ่มมีความสัมพันธ์แนบแน่นมากขึ้นทางด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้กระทั่งการต่อเรือซึ่งเราสามารถที่จะได้ เรือราคาถูกนะครับต้องใช้คำว่าราคาถูกมากราคามิตรภาพมาก ที่เราถ้าเราจะซื้อจากต่างประเทศ ทางตะวันตกราคาของจีนหนึ่งในสามเท่านั้นเองนะครับ แล้วพัฒนามาจนช่วงปัจจุบันก็คือเทคโนโลยีด้าน ที่เรียกว่าเป็นเป็นดิจิทัลครับแล้วก็ทางด้านการสื่อสารที่เพิ่มมากขึ้น การสื่อสารที่ผมพูดนี่หมายถึงรวมทั้งเขาเรียกภาษาทางทหารเรียกว่าการ ระวังและเฝ้าเฝ้าตรวจการระวังและเฝ้าตรวจแต่ทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ระยะไกลทำไมต้องมี ความหมายง่ายๆนะครับ บ้านเมืองต้องมีรั้วนะครับเรามีกำลังที่ที่กล้า แข็งก็ใครก็ไม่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 มารังแกแต่เราก็ต้อง มีปริมาณจำกัดว่าไม่ไม่เกิน ความ ไม่ไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ฟุ่มเฟือย ทำให้ประเทศไทยขณะนี้สามารถที่จะสร้างโครงการที่ว่าพัฒนายานเกราะพัฒนาเรือ ร่วมกันกับจีนได้ในหลายๆจุดครับ
ความร่วมมือในอนาคตนี่เราอยากจะเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นนะครับ
ท่านครับ ความร่วมมือในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการการทหารด้วยแล้วหรือด้านความมั่นคงผมใช้คำว่าด้านความมั่นคง มันคู่กับการการพัฒนาในอนาคตสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างการพัฒนากับความมั่นคงเนี่ย จะพัฒนาไปยังไงโดยที่ทางจีนเองก็ก็สามารถที่จะให้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยี สามารถที่จะพัฒนากำลังพลร่วมกันได้ ผมใช้คำว่าพัฒนาบุคลากรก็แล้วกันนะครับ พัฒนาบุคลากร ไม่ใช่เพียงแค่ทหารนะครับ จีนมีมหาวิทยาลัย ในภายใต้กองทัพของจีนเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบกว่ามหาลัย ซึ่งเรียนทั้งพลเรือนและทหาร ส่วนหนึ่งเป็นทหาร ส่วนหนึ่งเป็นพลเรือน เพราะนั้น วิศวกรที่เกิดจากมหาลัยทางวิทยาศาสตร์ของจีนจึงจึงเยอะมาก จึงไม่แปลกใจเลยว่าพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยี ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยจีนถึงไปไปได้ได้เร็วมาก เฉพาะการช่างของจีนเองนะครับมหาลัยทางด้านการช่าง ผมใช้คำว่าการช่างอาจจะผิด engineer ด้านวิศวกร ปีหนึ่งผลิตได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คน นะอยู่ที่เมืองฉือโจวขณะนี้ไทยเรากำลังกองทัพเราก็ส่งนายทหารส่วนหนึ่งเข้าไปไปร่วมด้วย เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต่อไปในอนาคตไทยเราจะสามารถที่จะมีเทคโนโลยีของเราได้ อยู่ในระดับที่พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นนะครับนี่คือความคาดหวังนะครับ ไม่ใช่เฉพาะด้านการทหาร เพราะว่า หลายๆอย่างสามารถที่เอามาใช้ในการพัฒนาประเทศได้ ภาษาทหารมักจะเรียกกันว่าเป็นการใช้ความขีดความสามารถส่วนเกินเป็น excess capability นะซึ่งจริงๆก็ก็เหมือนกับเรามี ความสามารถในการสร้างถนนผมยกตัวอย่าง ทหารช่างต้องสร้างถนนได้ในที่ที่พลเรือนสร้างไม่ได้นะครับ เป็นต้นอย่างนี้ครับทหารต้องต้องทำให้ได้ครับ
ท่านครับในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจอเมริกากับจีนเขามีเรื่องของสงครามการค้าอยู่บทบาทของเราจะต้องวางตัวยังไง
ครับความคิดนี้ดีมากความถามนี้ก็ดีมากผมก็ตอบมาหลายครั้งว่าประเทศไทยเราเก่งเรื่องหนึ่งก็คือการการรักษาความเป็นเป็นไม่เข้าข้างฝ่ายใดแต่ประเทศไทยเราเองเป็นประเทศเล็ก ประเทศเล็กเขาบอกว่ามีจุดศูนย์ดุลหรือมี center of gravity อยู่ที่พันธมิตร หมายว่าเราเราต้องมีพันธมิตรให้มาก มีพันธมิตรให้เยอะ อันไหนก็ตามที่จะขัดต่อความรู้สึกของเพื่อนบ้าน เราจะต้องแคร์ แล้วเราจะต้องพูดเรื่องนี้ กับมหาอำนาจนั้นทันที ถ้ามาชักชวนหรือบีบบังคับให้เราต้องทำอะไรที่ทำให้เพื่อนบ้านเราไม่สบายใจเราจะต้องไม่ทำ ตัวอย่างก็คือไม่ใช่เพิ่งเกิดเปิดขึ้นสมัยนี้นะครับเมื่อครั้งผมยังรับราชการอยู่ในกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นนายทหารยศพันเอกเนี่ย ก็มีการนำเสนอโดยจีน ที่จะให้ไทยเป็นแกนกลางในการฝึกร่วม แต่ใช้คำว่าฝึก non-military multilateral naval exercise คือ แต่ให้ไปฝึกอยู่ในในในทะเลจีนใต้ ประเทศไทยไม่มีโคสการ์ดไม่มีกำลังต้องเป็นทหาร เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอย่างนี้มันก็จะแสดงออกในทิศทางที่อาจจะเป็นเหมือนภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้าน เราก็เสนอจีนไปว่าขอเราอย่าทำจีนก็ฟังโดยทันที นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเมืองเราฉลาดครับ แล้วก็เราจะไม่ทำในสิ่งนั้น ก็เช่นเดียวกัน ถ้าสหรัฐมาบีบบังคับให้เราจะต้องทำอะไรร่วม ตัวอย่างอันเดียวกัน สมัยนั้นผมเป็นผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์ ก็ สหรัฐจะขอ ตั้งให้ได้ที่ภูเก็ตจะตั้งเรดาร์เราบอกว่าไอ้เรื่องนี้จะเป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านเรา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 ไม่ให้แต่อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น การ ติดตั้ง facility ก็แล้วกันเนาะสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้าน ความมั่นคงทางด้านการทหารเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเราจะต้องไม่ให้สิ่งพวกนี้เกิดขึ้นนะครับที่จนกระทั่งทำให้ทั้งเพื่อนบ้าน แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่สบายใจ เราควรจะอยู่บนจุดของเราได้
ครับแต่เท่าที่เห็นตอนนี้อย่างประเทศหลายๆประเทศในอาเซียนเขาก็หันไปพึ่งพาทางจีนมากยิ่งขึ้นนะครับท่านครับ
ครับบางบางประเทศนะครับผมก็ญาติยกตัวอย่างว่าใกล้ใกล้ใกล้เรานะเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะเขาก็มีความต้องการความช่วยเหลือทางด้านการทหารจากมหาอำนาจเมื่อทางตะวันตก ไม่ให้เขาเขาก็จำเป็นจะต้องไปเอาจากทางตะวันผมเชื่อว่าเรื่องอย่างนี้ แน่นอนครับทางตะวันตกก็คงไม่ค่อยสบายใจแต่ในขณะเดียวกัน ความช่วยเหลือที่เห็นดังกล่าวเนี่ยจะเป็นความช่วยเหลือทางด้านการปฏิบัติการสันติภาพครับ ครับแม้จะมีบางบางส่วนผม ยันเลยไกลไกลไปอีกหน่อยแม้กระทั่งเวียดนามอาจจะมองไปเรื่องการพัฒนาท่าเรือ ซึ่งเป็นท่าเรือทางการทหาร แต่เขาก็จะ หันมาให้มองให้เห็นว่าเป็นท่าเรือเพื่อการส่งกำลังบำรุง และเป็นการท่าเรือเพื่อที่จะการพัฒนาทาง ทางด้านการไปมาหาสู่ทางด้านการค้า มากขึ้นครับ
เรื่องความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้อะครับที่ว่าจีนเข้าไปรุกล้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับเรื่องความขัดแย้งในทะเลจีนใต้อันที่หนึ่งเราต้องต้องต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่มาเนิ่นนานแล้วแล้วก็ ความพยายามที่จะเคลมของแต่ละประเทศกันแล้วกันนะที่เราเรียกว่า หกเคลมนั่นนะครับคือหกประเทศ ที่เคลมว่าเป็นของตัวของตัวเอง เป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนมาก ไทยเราจะแสดงจุดยืนในจุดที่ว่าขอให้เคารพ กฎกติกาที่ที่เราเรียกว่า Code of Conduct ของ ยู เอ็น เราเขาเรียกว่า UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับคือตรงนั้นเนี่ยมันบอกอะไรบอกว่าทุกคนจะต้องไม่สร้าง เพื่อให้เกิดการคุกคามเราก็จะยืนอยู่นั้นแต่เราก็ไม่ไปประณามอะไรเขาหรอกเวลาเวลาเขาทำอะไรขอให้ทุกคนได้ ช่วยทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงด้วยเพราะถ้า กฎกติกาที่สร้างมาโดยนานาชาติแล้ว ร่วมกันแล้วประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ไม่เคารพ ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจหรือไม่ใช่มหาอำนาจเล็กๆก็เป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดความ บาดหมางแคลงใจ ผมยังเชื่อมั่นว่าแนวคิดของท่านเติ้งเสี่ยวผิงที่พูดตั้งแต่แรกตอนท่านเริ่ม มีมีความสำขึ้นมาแล้วก็ไปพูดเรื่องนี้กับญี่ปุ่น ว่าเราจะไม่สร้าง facility อะไรต่างๆใน หมู่เกาะเตี้ยอยู่ เคยอยู่กันอย่างไงค้าขายกันยังไงเสียภาษีกันอย่างไงก็ให้ทำไปอย่างนั้นเถอะอย่าอย่าไป ทำให้ให้เกิดปัญหาเพราะเราคิดว่าเราต้องไปปักเขตแดนเลยนี่สิ่งที่สิ่งที่ท่านพูดผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการพัฒนาจุดนี้จะเป็นอย่างนั้นแล้วแนวทางของทางฝ่ายทหารไทย แนวทางฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ทางการต่างประเทศของไทยเราก็จะยืนอยู่บนจุดนี้ก็โชคดีนิดหนึ่งที่เราไม่ใช่หนึ่งในหกของประเทศ ที่ไปไปหกเคลมนั้นนะฮะประเทศที่อ้างสิทธิ์ เราก็ เชื่อว่าแนวคิดของเราร่วมกับประเทศอื่นๆที่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ใน ผู้อ้างสิทธิ์จะจะจะช่วยกันไม่ให้ ผมใช้คำว่าโทนดาวแล้วกันนะฮะลดความขัดแย้งลงให้ได้ต้องเอาอะไรเข้ามามาพูดมาแทรกอยู่ก็คือคือคนเราถ้าถ้าไปแหย่ไฟมันก็ไฟมันก็ลุกเนาะ
แต่ถ้าเกิดเขามีการเรียกร้องในนามของอาเซียนแหละครับเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในอาเซียนด้วยอย่างเงี้ยเราทำไง
ถูกครับอันนี้อาเซียนเองก็ถือว่าหนักใจมากอยู่ในสองสามโอกาสจะเห็นว่า ทุกครั้งประเทศไหนที่เป็นประธานนะก็ต้องทำงานเรื่องนี้หนักมากมีบางครั้งที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับเพื่อนบ้านเราก็ถึงขั้นไม่ประกาศในจอย
ข้อตกลง
ครับข้อตกลงครับครับ ข้อสำคัญตรงว่า joint statement เนี่ยเราจะทำยังไงที่จะหันกลับไปให้ ออกไปในเรื่องของเชิญชวนให้ทำในเรื่องของมันเป็นเพื่อสันติภาพแล้วก็กฎหมายระหว่างชาติแล้ว กลไกที่สำคัญมากสุดคือกลไกภูมิภาคอาเซียนถือว่าเป็นกลไกที่ที่สำคัญข้อโชคดีอันหนึ่ง ของเราของอาเซียนก็คือว่าหนึ่งในสามข้อนั้นคือว่า ไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราก็จะบอกว่านี่เนี่ย มติอยู่ตรงนี้แล้วข้อสำคัญอีกมากคือต้องเป็นมติเอกฉันท์ต้องเป็น consensus มันก็เลยทิ้งออกไปได้นะเพราะนั้นถ้าถ้าเราบอกว่าต้องตัดสินใจโดยเสียงส่วนมากป่านนี้คงมีสงครามแล้วล่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นโชคดีผมว่าเป็นเป็นบุญของพวกเรานะที่ผู้ก่อตั้งทั้งห้าห้าท่านห้าท่านถนัดคอมานี่ท่านฉลาด สุดฉลาดเลยนะท่านเป็นคนริเริ่มนะคำว่า consensus เนี่ยไม่ให้ ต้องต้องเป็นเอกฉันท์มติจึงจะยอมรับกันถ้าไม่นั่นก็เก็บไว้ก่อน ซุกใต้พรมไหมไม่ใช่หรอกครับเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะทำให้เจือจางความขัดแย้งลงไปได้
ท้ายนี้อยากจะให้ฝากถึงการวิจัยสัมมนาครั้งนี้นะครับทางด้านความมั่นคง
ครับ ครับในเรื่องความมั่นคงการการวิจัยในครั้งนี้เนี่ยอันที่จริงผมก็จะพูดในวันปิดพรุ่งนี้แต่ว่าถามตอนนี้เอาตอนนี้เลยแล้วก็จะเห็นว่าดีมากที่ท่านได้ยินท่านทูตพูดไหมครับว่าประสบการณ์ที่เราผ่านมาในแต่ละยุคสมัยเราควรจะได้เรียนรู้ผมก็คิดว่าทางด้านความมั่นคงเราได้เรียนรู้แล้วว่า เพื่อนบ้านหรือแนวคิดเพื่อนบ้านแนวคิดมิตรภาพที่ดีเป็นแนวคิดที่สำคัญ ถ้าเรามองเพื่อนบ้านเป็นศัตรูเป็นเรื่องที่ที่ ที่ต้องระวังแล้วเพราะฉะนั้นทางด้านการวิจัยก็เหมือนกันเราต้อง สร้างฐานคิด ตัวนี้เอาไว้ก่อนฐานคิดที่ว่านี่ฝรั่งมักจะเรียกพาราไดม์ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี้ยก็จะมีพาราไดม์แบบ zero sum ฝรั่งมักจะเป็นอย่างนั้น ต้องถ้าถ้าไม่ชนะฉันถ้าไม่เป็นพวกฉันก็ก็ก็ต้องเป็นศัตรูฉันนะอย่างนี้คงไม่ใช่เราแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างได้อันไหนที่เราสามารถจะร่วมกันได้ก็ร่วมกันนะครับแล้วงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่เมื่อสักครู่ในท่านทูตพูด ผมเลย ขอพูดตอนนี้เลยว่า งานวิจัยที่สำคัญที่สุดอย่ามองชายแดน นะครับเป็นขอบของประเทศต้องมองชายแดนเป็นจุดแห่งการช่วงชิงความเป็นมิตร แปลว่าอย่างนี้ครับพื้นที่ที่ติดต่อกัน ถ้ามัน ไปมองว่ามันเป็นพื้นที่แบ่ง มันจะเกิดความคิดคนละอย่างในการที่ถ้าคิดว่าเป็นเนี่ยคือเป็น ช่วงชิงความเป็นมิตรเราจะให้พื้นที่ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์ร่วมกันอย่างไรผมยกตัวอย่างแม่น้ำโขง เมื่อก่อนแม่น้ำโขงเราได้รับการ ปลูกฝังมายังไงไม่รู้ว่ามันเป็นเขตแดน ทำไมเราไม่มองว่าแม่น้ำโขงก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนแม่น้ำชีเหมือนแม่น้ำมูลมันคือชุมชนสองฝั่งเราจะพัฒนาแม่น้ำโขงใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างไรเช่นเดียวกันกับชายแดนทางบก ที่ท่านทูตบอกว่าขณะนี้มันความสามารถของเรามันสูงขึ้นในการที่จะเดินทางทางบกเชื่อมกันมากขึ้นก็ให้ตรงนั้นแหละครับ ชายแดนไทยลาว เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าจะกินน้ำเออจะกินอาหารทะเลคนอีสานต้องฝ่าลงมามากกว่าหกร้อย เจ็ดร้อยกิโล ใช่ไหมครับถึงจะมาได้มากินอาหารทะเลเมื่อก่อน แต่ทำไง ชาวอีสานจะกินอาหารทะเลเพียงแค่ร้อย ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลมันไปจากดานัง เราก็พัฒนาจุดนี้ร่วมพัฒนาตลาดร่วมแหล่งผลิตร่วม จากเวียดนามมาสู่ลาวพัฒนาร่วมกันตรงนั้นมันก็จะสร้างวงไพบูลย์แห่งทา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 งด้านความเป็นมิตรนะผมใช้คำว่าวงไพบูลย์แห่งความมิตรไม่ใช่วงไพบูลย์เพื่อสร้างสงคราม งานวิจัย ที่ต่อไปก็คือการพัฒนาท้องถิ่น มองชายแดนให้เป็นจุดร่วมมือ ครับของความสัมพันธ์
อันนี้เรามีทำหรือยังอะคะวิจัยด้านนี้
ครับ
วิจัยด้านนี้เรามีทำหรือยังอะคะ
อ่ามีเริ่มเริ่มมีแล้วครับ
เริ่มแล้ว
ตอนนี้เริ่มเริ่มมีหลายโครงการอย่างปีนี้เราก็เริ่มโครงการไปสองสามโครงการครับ ปีหน้าก็จะขอทุนทาง ทางการให้
ของ
ขยายมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือโครงการการขจัดความยากจน ครับซึ่งจีนเขาเป็นแบบอย่างที่ดีได้เอ่อ เอ่อเราสามารถที่จะขจัดความยากจนบริเวณ สระแก้ว หรือจะบริเวณเชียงรายต่อเนื่องสามสาย พื้นที่ยิ่งยิ่งติดต่อมาก อย่างแถวอุบลใช่ไหมครับก็จะติดต่อสามประเทศเลย แถวจำปาสักแถว เอ่อนั่นนะครับ อำเภอสิรินธร อ่าก็คือคือใกล้ๆเดชอุดมนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปกับกัมพูชา จุดนั้นก็จริงๆแล้วก็มีโครงการเดิมมีโครงการทางทหารเราทำงานวิจัยด้านการสาธารณสุขช่วยเขาอยู่แล้วช่วยกันอยู่แล้วแต่ผมเคยเป็น ผู้พิจารณาโครงการงานวิจัยให้กับกระทรวง ให้กับ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแต่เราก็ยังน้อยไปในความคิดเห็นผมผมก็ สิบโครงการสิบล้านสิบห้าล้านมันยังไม่มากแต่มันควรจะต้องต่อเนื่องยาวลงไปมากกว่านี้แล้วก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่ง จริงๆสามฝั่งด้วยซ้ำไปตรงนั้นนะครับ
ฟังดูเหมือนจะรื้อฟื้นนโยบายของท่านนายกชาติชาย
ใช่เลย
ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามค้า
เราอยากจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเปลี่ยนความคิด จากศัตรูต้องเป็นคือเขาเรียกว่ามือชั้นครูทำศัตรูให้เป็นมิตร
อืม
มือชั้นศิษย์ทำมิตรให้เป็นศัตรู <laughs> เพราะนั้นเราต้องไม่สร้างเพื่อนบ้านให้เป็นศัตรูนะ
จะขอถามเกี่ยวกับอย่างพวกกระแสวิจารณ์โครงการลุ่มแม่น้ำโขงของจีนนะคะ
อ๋อครับ
เห็นก็มีต่อต้านกันมาเรื่อยแล้วทีนี้น่าของของเราเองอ่ะน่าน่าจะมามีความร่วมมือไอ้วิจัยไอ้เรื่องที่เขาถกเถียงกันเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหา
ครับ
นี้หรือเปล่าคะ
ปีปีที่แล้วเรามีโครงการหนึ่งครับท่านรองผอผมเองนะท่านที่เป็นวิทยาเป็นเป็นพิธีกรนะฮะท่านก็ทำเรื่อง ล้านช้างแม่โขง ครับ อาจจะต้องเข้าใจพื้นฐานนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าล้านช้างแม่โขงเนี่ยเกิดมา เพื่อต้องการสร้างความร่วมมือที่จีน ต้องการเข้ามามีส่วนร่วม แต่เผอิญมันเมื่อก่อนนู้นคนที่ ริเริ่มตรงนี้ก็คือญี่ปุ่น คือ จี เอ็ม เอส
อ๋อ
เพราะนั้นไอ้ทุน เอ ดี บี ที่เข้ามาในครั้งแรกนะครับคือ Asia Development Bank มันมาแบบนั้น ก็ก็ อาจจะเรียกว่าเป็นการผลประโยชน์ในเชิงทางด้าน financial บ้างหรือด้านบทบาท การเมืองระหว่างประเทศ มันก็เลยอาจจะถูกมองกันไปในหลายด้าน แต่ข้อดีตรงโครงการล้านช้างแม่โขงก็คือการ ที่เราสามารถไปเชื่อมเอาพม่า แล้วก็เอายูนาน เอาลาว เอาไทย แน่นอนปลายทางมันไปอยู่ที่กัมพูชาและและ เวียดนาม นี่เป็นแนวคิดใหม่ ของตะวันตกที่เพิ่งรู้แต่ไทยแต่ตะวันออกทำมานานเขาเรียกว่า geoculture ฮะเป็นเขาเรียกว่าภูมิวัฒนธรรม ก็จะเอาเอากลุ่มชนที่มีความ เหมือนอุดมการณ์ใกล้กันวิถีชีวิตที่ใกล้กัน มันต้องมาพัฒนาแบบนี้นะครับ การพัฒนาส่วนนี้ก็คงจะต้องอาศัยงานวิจัยแน่นอนครับแล้วก็เราก็จะเน้นน้ำหนักเรื่อง geoculture
ทุนที่ทางการจีนเขามอบให้เรามันมีข้อผูกมัดอะไรไหมครับ
research ไม่มีเลย ข้อดีอันหนึ่งนะครับของทุนจีนเนี่ย ถามว่าข้อข้อผูกมัดในเชิงแบบที่เป็นผมใช้ว่าอย่าเรียกว่าเป็นข่าวลือแต่มันก็เป็นข่าวจริงนะ ที่ ที่จีนไปลงทุนท่าเรือต่างๆในหลายๆประเทศเช่น ที่ศรีลังกาจนทำให้เกิดหนี้สาธารณะจำนวนมากแต่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับกับเจ้าของโปรเจกต์ของศรีลังกาเองเขาบอกว่าเขาเขายอมรับว่าจริงๆมันเป็นเรื่องการบริหารจัดการที่ไม่ดีเองของของประเทศศรีลังกาทั้งๆที่เงินทุนที่จีนให้กับเงินทุนที่อินเดียให้หมายว่าทุนต่างประเทศของของของอินเดียอยู่ในในศรีลังกาเนี่ยมากกว่าจีนนะ ครับแต่เผอิญว่าโครงการนี้มันการบริหารจัดการน่าจะจะไม่ดีเองนะครับ ประเด็นแรกประเด็นที่สองคงเกิดมาจากเรื่องการคาดการณ์มันมันหรือการประเมินมันมัน ต่างไปมากผิดพลาดเพราะคาดว่าจะมีการลงทุนผ่านเข้ามาเนี่ย ไว้ร้อยมาแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มันลอสไป หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันเลยขาดเป้าไปอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็เลยทำให้คนบอกว่าเอ๊ะทางนี้กลายเป็นเป็นข้อผูกมัดที่จีนจะมายึดประเทศอะไรหรือเปล่า ผมยังไม่เชื่อ ไม่มีความคิดและไม่ความเชื่อเลยว่าจีนจะต้องการขยายดินแดนอะไรทั้งนั้นเลยดินแดนเขาใหญ่มากพอผมเดินทางน้อยกว่ากรมสมเด็จพระเทพรัตน์ บ้างนะผมขาดอยู่อีกสักสองสามมณฑลถึงจะครบนะเดินทางมาตั้งแต่ผมเริ่มไปเรียนจีนตั้งแต่ปีสามเก้าสี่ศูนย์ ครับแต่พอปีแล้วก่อนโควิดนะว่าปีเดียวก็ไปสักสิบเก้า ยี่สิบครั้ง สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่าผมได้เห็นมาว่าการพื้นที่ในการพัฒนาภายในของเขา พอใจที่จะอยู่อยู่แล้วแล้ว หัวเฉียวที่เราพูดกันคือคนจีนพ้นทะเล เขาเป็นกำลังให้เขาอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปแย่งยึดที่ดินอะไรหรอกครับผมคิดว่าเป็นที่ทั้งตลาดส่งให้เป็นทั้งเขา ซึ่งอาจจะแตกต่างจากหลายประเทศที่ไปลงทุนแล้วต่างประเทศแล้วไม่ส่งข้อมูลกลับ คนจีนโพ้นทะเลเนี่ยส่งข้อมูลกลับยังไม่พอส่งทุนกลับไปช่วยอะไรอีก อันนี้คือวัฒนธรรมดั้งเดิม ผมจะใช้คำว่า คุณธรรมที่เขาสั่งสมมาตั้งแต่ขงจื๊อตั้งแต่อะไรต่างมันฝังแน่นมากอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนจีน แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะ แล้วเขาสามารถที่จะพัฒนาเขตที่มันแร้นแค้นที่สุดเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วอย่างซินเจียงเนี่ยนะทะเลทรายแท้ๆครับ เดี๋ยวนี้เป็นพื้นที่เขียวแบบ
อืม
นับ ไม่น่าเชื่อเลย น้ำทะเล ยังสามารถเอามาปลูกข้าวได้
อืม
คือคนจีนไม่ต้องการเอาชนะแบบ แบบคนยุโรปแบบฝรั่งคิด ฝรั่งจะเอานิวเคลียร์ไปใส่กลาง เอ่อทอร์นาโดบ้างให้สลาย จีนไม่ได้คิด จีนว่าน้ำมันเค็ม เค็มแล้วจะ เอาข้าวไงที่ปลูกในน้ำเค็มได้
อืมอืม
จะทำน้ำหยดยังไงให้ให้มันเพียงพอแก่ แก่การปลูกพืชผักได้ พื้นที่ที่แร้นแค้นที่สุดที่ผมเคยไปก็คือหยานอันหยานอันก็คือเป็นเป็นที่ก่อตั้งพรรคนะ ช่วงต้นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ต่อสู้กับก๊กมินตั๋ง ยัง หลายที่ยังแร้นแค้นแต่ประชาชนสามารถจะปลูกผักได้โดยเอาความชื้นขึ้นมาบนบนเอ่อเอ่อพลาสติกแล้วก็ลง
อืม
ดูสิครับอะไรอย่างนี้ คือการผมใช้คำว่าการต่อยอดหรือการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อวิถีชีวิต เขามียังมีพื้นที่อีกเยอะที่จะทำในจีน ครับเพราะจีนใหญ่มาก และจีนยังได้เปรียบประเทศอื่นๆ ตรงที่มีผมใช้คำว่ากลไกเนาะกลไกในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่องคืออะไรคือพรรค พรรคมีอยู่ในทุกชุมชนพรรคมีอยู่ในทุกคอมมูนกว่าจะเป็นสมาชิกพรรคได้เนี่ย ภาษาหลวงพ่อชาบอกว่าต้องเป็นเป็นเป็นผ้าขาวเป็นผ้าขาวอยู่เป็น เจ็ดแปดปีฮะต้องไปอยู่งั้นกว่าจะได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกพรรค
อืม
แล้วแต่ละ ที่มหาลัยทุกมหาลัยต้องมีเลขาธิการพรรคประจำมหาลัย ระดับหน่วยงานทางราชการเหมือนกันหน่วยงานทหารตั้งแต่ระดับกองร้อยยันสูงสุด จะคู่กันเลยเลขาธิการ พรรคประจำกองร้อยเลขาธิการพรรคประจำกองพลเลขาธิการพรรคประจำภาคคู่กันเลยกับผบ
อืม
ทำให้การขับเคลื่อนของเขาผมใช้คำว่าลิงก์ก็แล้วกันเนาะจากบนลงล่างแล้วก็ทาง
ทางแนวราบ
แถวหน้ามีโอกาสหากันพลเรือนกับทหารทำงานใกล้ชิดกันนะครับ เราไม่ได้เข้าไปรู้เราเลยคิดว่าโอ้เป็นเผด็จการเป็นอะไรโอ้ยกว่าจะทำเขื่อนสามผามาได้เขา ประเมินมากแล้วก็จะเคลื่อนย้ายคนออกไปยังไงโอ้สังคมดีกว่าเก่าแบบมหาศาลเลยเขา เขาไม่ได้ลืมนะไม่ใช่พัฒนาไปแล้วโทษนะครับเอาไปทิ้งไว้ข้างๆพื้นที่การพัฒนาก็เยอะแบบประเทศประเทศเราเนี่ย เอาเอาไปไว้ข้างๆกองอยู่นั่นแล้วไม่แก้มาเยอะแล้วแถวระยองแถวอะไรเมื่อก่อนเคยมีแต่จีนไม่ไม่เป็นอย่างนั้น ส่วนกลางเขาสามารถที่จะ สั่ง อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบคือถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนสิงคโปร์ก็แล้วกันนะครับบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้ว
ความเด็ดขาด
ปึกแน่นครับ ก็หลายท่านคงทราบแล้วว่า ลีกวนยูเป็น เป็นครู ของเติ้งเสี่ยวผิง ว่าคอมมิวนิสต์ของจีนควรจะเป็นยังไงหลังจากที่เติ้งเสี่ยวผิงมา พบ มามาเข้าเฝ้าในหลวงเรา ปีสองสอง มาบวชที่กล่าวนะมาบวชรัชกาลที่สิบตอนยังเป็นบรมศาสดาธิราชบวชเสร็จก็ไปสิงคโปร์ ครับเติ้งเสี่ยวผิงไปแล้วก็ ถึงทุกวันนี้ พื้นที่แห่งการพัฒนาสิงคโปร์ก็ไปใช้ ที่มณฑลกวางกวางกวางที่ที่กวางสีเยอะมากเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ industrial park ที่ใหญ่มากสิงคโปร์ อันนั้นก็เลยไม่ไม่ไม่เชื่อว่าจีนจะไปแย่งยึด พื้นที่ใคร